Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust.
โอ้
Yeah, no, I don't wanna waste.
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับนะครับ เข้าสู่ต้าเมคโครสเมืองนะครับ Excavator นะครับ นี่ คลิปนี้เข้ามาเจอนะครับ เจอรถลอกคลองอยู่พอดีนะครับ ก็เป็น KOBELCO นะครับ SK 210นะครับ LC Super XM นะครับ รุ่น 8 นะครับ เข้าป่ามาครับพอดีมาหาต้นไม้ชนิดหนึ่งนะครับ มาก็มาเจอเจ้าโกเบนะครับลอกคลองอยู่ แวะถ่ายสักนิดสักหน่อยครับนี่ก็ไปทิ้งงานเดิมครับที่เราเจอกันแล้วคุ้นเคยกันแล้วเนาะนะครับนี่คันในคลิปผมเนาะที่ลงไปครั้งก่อนนะครับ ก็กลับมาเจอกันดีแล้วครับ บุญสมพงษ์กันนะครับ กลับเข้ามาเจอกันนะครับ เดี๋ยวเราจะพาไปชมนะครับนี่ รถเขียวๆลอกคลองยาวๆฝั่งนี้ก็เพิ่งลอกเสร็จไปนะครับนี่ ลอกเสร็จไปยาวครับคลองยาวมาก ใช้คำว่ายาวมากนะครับเนาะ คิดดูหญ้าฝั่งนี้จนขึ้นนะครับ แล้วก็กลับมาลอกคลองฝั่งนู้นต่อนะครับนี่ ลอกคลองแต่งไปด้วยตั้งคันไปด้วยนะครับนี่ พี่เขาครับคนเดิมคนเก่าครับ ยอดฝีมือของเราเหมือนเดิมนะครับเนาะ นี่เรื่องลอกคลองไม่ต้องไว้ใจเขานะครับ ตั้งแต่ลอกคลองคลิปก่อนนะครับ ในฟาร์มกุ้งแล้วเนาะ ก็เจอกันอีกแล้วครับผมนี่เดี๋ยวทักทายแกก่อนนะครับ ทักทายแกสักนิดสักหนึ่งเนาะนะ นี่ ภาพก็จะซ้อนแสงนิดๆนะพี่น้องนี่ มาเจอของดีนี่สวัสดีครับ <laughs> ทักทายแล้วครับพี่น้อง ลุยกันต่อครับ เจอกันแล้วเจอกันแล้ว โอ้ นี่เบิร์ด สวัสดีครับ ครับพี่ มาเอาต้นไม้พอดีเมื่อกี้เดี๋ยวเอาต้นไอ้นี่ครับ ทำขี้หมู เจอแล้วพอดี ลอกคลองยาวเลยครับพี่ ลอกยาวเลยครับ3 โลกว่า โอ้ อีกกี่วันเสร็จครับพี่เนี่ย
2 เดือนแล้ว
อ๋อพรุ่งนี้มาอีกไหมครับ อ๋อเดี๋ยว มาเจอพอดีเลยเมื่อกี้เนี่ยเข้าไปในป่าเนี่ยไปเอาต้นท่อมนะครับ ต้มขี้หมูไปต่อกิ่งครับ ฟาร์มโพครับพี่ ที่ว่าครั้งก่อนที่ว่าหยุดลอกคลองนะครับพี่ครับ ฟาร์มนี้ก็เคยอยู่ <laughs> ครับ โอ้เป็นเดือนแล้วครับ เป็นเดือนแล้วครับพี่
เดือนนี้2 เดือน
โห เห็นฝั่งนู้นเขาวางท่อกันอยู่ครับ อ๋อ ครับ โอ้ โอ้3 กิโลโอ้ อันนี้บูมยาวกี่เมตรครับพี่16โอ้ ครับ โอ้18ไม่ถึง นึกว่า18โอ้ โอ้ครับ โอ้ นี่ครับนี่บรรยากาศลอกคลอง3 เดือนแล้ว3 เดือนแล้วครับผม นี่ เดี๋ยวเรามาดูฝั่งนี้กันนี่ลอกมา3 เดือนแล้วนะครับ2 เดือนกว่าๆแล้วนะครับ ก็พูดเมื่อกี้ก็ต้องขอโทษขออภัยพี่น้องเนาะนะครับโอ้ <laughs> กี่ต้มกี่ต้ม โอ้ลอกสวยเลยพี่น้อง นู่ นู่นครับ ลอกสวยเลย ฝีมือครับฝีมือ ฝีมือมากนู่ ไล่ระดับเสมอกริบมาเลยพี่น้องนี่พี่ของเรานะครับ ก็เป็นบูมยาว16 เมตรเนาะนะครับนึกว่า18นะครับก็เป็น Super XM รุ่น8นะครับต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับก็ไม่ว่ากันนะครับพี่น้อง นี่มามุมนี้มันจะสวยเลยครับพี่น้องตอนนี้ มุมนี้สวยนะครับก็เหลืออีกยาวไกลนะครับหนทางยาวไกลเนาะ นะครับอยู่กันเป็นเดือนแล้ว นี่ พักหายใจให้คอนะครับนี่ คิดดูครับนานไม่นานหญ้าจนขึ้นเลยพี่น้องฝั่งนี้ครับไปกลับก็6 กิโล นะครับนี่ คิดดูคิดดูนะครับผมก็ได้มาไม่ได้มาถ่ายนานแล้วนะครับ เจอพอดี เบรก stop ก่อนพี่น้องเดี๋ยวเจอกันใช้คำว่าฝีมือมากครับพี่น้องทำสวยด้วยสวย สวยมากครับพี่น้อง โอ้ ภาพได้เลยพี่น้องบาดเนี่ย ภาพสวยเลยครับบาดเนี่ยโอ้ ยืนถูกที่ถูกมุมแล้วบาดเนี่ย เอาครับชมกันครับบาดเนี่ย ชมการลอกคลอง นี่ วัด ขึ้นไปแล้วครับ เอาแต่ดินครับเอาแต่ดินไม่เอาน้ำครับนี่ สุดจัดครับฝีมือสุดจัดพี่น้อง โอ้โหลูกน้องเก่าไง <laughs> ลูกน้องเก่า ลูกน้องพี่ลงครับเนี่ย เจอลูกน้องพี่ลงแล้ว ถ่ายลูกพี่ดูก่อนพี่ลงดูนี่ครับ ปึ๊บ โอ้ เอาให้สุดเลย เจอไม้แล้วครับไม้ที่เขาปักไว้มั่ง นี่ โอ้ไปแล้ว นี่ เพื่อนโคนนะครับใหญ่นะครับถือว่าใหญ่มากนะครับ ตอนแรกผมก็ว่าทำไมมันไม่เหมือน SK 200พอมาดูกันมัน SK 210 LC เนาะ ทรง body มันจะใหญ่กว่ากันเยอะนะครับนี่ สวยครับสวย ใกล้จะเลิกงานแล้วเนาะก็ดูกันยาวๆครับสัก10 นาทีนะครับเดี๋ยวมาติดตามกันชมกันยาวๆนะครับนี่ ฟึบฟึบเลย ก็ต้องยอมรับนะครับฝีมือทำสวยมากนะครับเนี่ย ผลงานแบบนี้หาชมยากเนาะงานลอกคลองสวยแต่งไปด้วย เมื่อกี้ก็ไม่มีฟันเนาะนะครับนี่ เอาเบิ่งกันได้ยาวพี่น้อง กับต้าเเม็คโคสะเมิงนะครับ Excavator นี่ กระจุยกระจาย รุ่นนี้นะครับก็จะเป็นเครื่องฮีโน่หมดเนาะนะครับรุ่น200ขึ้นไปนะครับเนาะ ก็จะใช้ของฮีโน่นะครับเครื่องฮีโน่เนาะสิ่งที่รู้เนาะ นะครับ โกเบรุ่นนี้รุ่น8เขาจะเน้นเครื่องฮีโน่นะครับ นี่ ใช่ไม่ใช่ก็ไม่รู้นะครับบอกไว้ก่อนนะครับนี่ พามาดูรถลอกคลองครับพี่น้องบุมยาวๆลอกคลองเนาะนี่ หาชมยากนะครับงานแบบนี้นี่ ชมกันครับชมกันนี่ ลีลาเทคนิคก็ดูกันเอาครับ หาชมยาก เสียเลไม่มารับจริงเสียเลมาหนุกเลยนะครับ นี่เราก็ จะได้เดินทางกลับแล้วพี่น้องนะครับ มืดครึ้มตึดตาแล้วนะครับโอ้ ต้องขี่มอเตอร์ไซค์ออกไปอีก นี่ ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ เราอยู่ทีมเดียวกันครับเพราะหมวกผมก็โกเบ นะพี่น้อง อยู่ทีมเดียวกัน นี่ครับรอคลองฝั่งนี้มันจะต่ำนะครับก็ตั้งคันสูงขึ้นสูงขึ้นสูงขึ้นนะครับเนาะ นี่ นี่รถมอเตอร์ไซค์คู่ใจของผมนะครับ นี่ก็อยู่นี่นะครับ ก็ยาวไปนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราก็มาชมกันต่อเนาะนะครับ วันนี้ก็ดูกันไปครับ ดูกันไปนิดๆหน่อยๆเนาะเพราะว่าเครื่องเริ่มช้าแล้วครับพี่น้องจะเลิกงานแล้วนะครับ นี่เรื่องการขับอะไรก็บอกเลยฝีมือนะครับ คนขับคนนี้พี่ของเรานะครับ จัดจ้านนะครับเนาะ ต้องมาดูช่วงเช้าๆนะครับ กินข้าวอิ่มๆนะครับ มันแน่นอน นี่ตั้งไม้เรื่อยครับ หาดินนะครับเนาะ อยู่ตรงไหนก็ตักถึง ตักแล้วก็ปาดนะครับ ปาดข้างเนาะ นี่ โอเคนะครับ พี่น้องเนาะ เดี๋ยวคลิปนี้น่าจะจบลงเพียงเท่านี้เนาะ นะครับ ก็พรุ่งนี้เดี๋ยวเข้ามาติดตามผลงานกันต่อนะครับสำหรับคลิปนี้เนาะน่าจะจบลงเพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ กับต้าเมโคสเมืองนะครับ วันนี้ก็พามาชมของดีในกลางป่านะครับลอกคลองนะครับ SK 210นะครับ LC Super M นะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับ แล้วเจอกันใหม่สวัสดีครับ